สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับ KOG อีหลีอีสานนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับบรรยากาศบ้านๆ ทางอีสานเฮาเด้อ มื้อนี้ผมย่างมาเบิ่งปลาซื่อครับ ผมย่างมาเดิน ผมพาพี่น้องมาเบิ่งปลาซื่อครับ ว่าสิมีบ่มี แต่ว่าผมบ่ได้มาหาเด้อครับเด้อ ผมย่างมาเบิ่งซื่อครับ ครับ ผมสิพาไปเบิ่งครับ ว่าสิมีปลาบ่ครับ ครับ ผักคันจองครับ โอ้ บ่แม่นผักคันจองครับ อันนี้สงสัยเป็นบอนครับ ผักคันจองครับ หลายคนก็สงสัยว่ากินจั่งใดครับ บางคนเขาก็เอาไปกินกับป่นกับแจ่วครับ บางคนเขาเอาไปลวกใส่ตำบักหุ่งนะครับ ครับ ผมสิพาย่างเบิ่งครับ ครับ ตอนนี้น้ำแห้งใกล้สิเบิดแล้วครับ ทางนี้เพิ่นก็ปลูกเขือเล่นนะครับเด้อ อันนี้บันไดผมมาเฮ็ดแล้วโดน มีคนไปเหยียบ ครับ ผมสิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ จนสุดครับ ผมมาเบิ่งว่ามันสิมีบ่มีครับปลา ครับ ทางนั้นเขาเจ้าก็ตัดอ้อยแล้วนะครับ ฟากมันก็เป็นป่ายาง มันสิมีไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สิพาย่าง ครับ ผมย่างฮอดหม่องที่น้ำขาดว่างครับ ย่างลงมาเบิ่งครับ มันสิมีบ่มีครับ อันนี้ก็คือผักคันจองใหญ่นะครับ นี่ที่มันใหญ่แล้วครับ ผักคันจอง น่าจะบ่มีครับตรงนี้ ผมสิพาย่างไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีปลาไหลอยู่ด้วยครับ ครับ ตอนนี้มีคน มีฮอยคนมาครับ อันนี้อาจจะเป็นฮูปลาไหลก็ได้ครับ ผมก็บ่รู้กัน ผมหาบ่เป็นครับ ครับ ผมจะพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ เฮามาเบิ่งว่ามันสิมีปลาหรือบ่มีปลาครับ ครับ สิพาย่างไปจนสุดเลยครับ ครับ มาครับ ครับ หม่องหั้นมันคือฮูอีหยังครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ แดดเข้า ครับ มันคือฮูอีหยัง ผมก็บ่รู้คือกันครับ ตรงนั้น ครับ ตรงฮูอีหยังครับ เดี๋ยวผมสิบอกเขาเจ้ามาเบิ่งครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลาครับ พ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วก็ไปดูครับ ครับ หม่องนี้มีฮูอีปูครับ เดี๋ยวครับ ไม่ ครับ อีกจักหน่อยน้ำก็สิบกลงอีกครับ บกจนแห้ง ครับ ย่างเลยครับ สรุปว่าบ่มีปลาครับ ครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาหาย่างเล่นครับ นำท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศบ้านๆ ทางอีสานเฮาเด้อครับเด้อ ครับ อันนั้นเขาเจ้าขับรถอะไรครับ มันอยู่ในป่าอ้อยครับ ย่างไปบ่ได้ครับ ครับ สรุปว่าบ่มีปลานะครับ ครับ ผมสิพามาเบิ่งอีก ประมาณจัก 3-4 อาทิตย์ครับ อาจสิแห้งคักกว่านี้ ปลามันอาจสิค่อนไปอยู่ทางเดียวกัน ปลาอาจสิค่อนไปอยู่ทางเดียวกัน เดี๋ยวผมพามาเบิ่งใหม่นะครับ ครับ คลิปนี้ผมจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกต่อไปครับ เดี๋ยวอีก 3-4 อาทิตย์ครับ ผมสิพามาเบิ่งอีกครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลาครับ ครับ เดี๋ยวครับ ครับ สวัสดีครับ ผมจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ